อ่า
ไม่ต้องมาไปโน้นเรียน
ได้ตัวใดเนาะค่ะ
อ่าผู้ชายเราด้านหน้านี่ก็ได้อีกแถวหนึ่ง นะ
เห็นตัวใดค่ะเนี่ย
คนเห็นคนเห็นซี่ก็มา
แล้วก็กินตามต้นไม้
ซี่ก็ผ่านแม่นบ่
เนาะ
เป็นสี่กับห้าบ่ครับ
ตัวอย่างไหมที่เป็นต้องประทานอภัย เนาะ ครับ วันนี้เป็นวันดีครับวันที่สิบสาม เลยครับธันวาคมอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว
ก็เที่ยแรกมันขึ้นเจ็ดเจ็ดมากแล้วก็ว่านี่
ไม่ไม่มี
เด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นคือคุณหนาเป็นบ่ครับ เป็นสี่กับห้า
บ้านนี้บ่มีเลยบ้าน
เห็นบ่จ้ะ
บ้านนี้บ่มีเลย
เจ็ด
เที่ยแรกมันขึ้นเจ็ด
จ้ะ
เจ็ดมากแล้วมัน มันหมดมันมาอยู่คงที่
เชิญทุกนายนะครับเอารับแรงห้าศูนย์ที่หน้าวัด เริ่มทยอยเป็นของหวานเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเห็นเจ็ดนะ
เที่ยแรกมันเจ็ด
เห็นเจ็ดค่ะ
ตัวแรกมันเห็นเป็นเด็กเจ็ด
เห็นเป็นเลขเจ็ด เดี๋ยวสิซูมให้
ขออนุญาต เอา
เที่ยแรกมันเจ็ดเจ็ดมากแล้วมันมันมาเป็น มันเป็นสี่นี่สี่แล้วมันก็หา
เจ็ดกับสี่กับห้าครับ
เขาเนี่ยของนั้น
เจ็ดสี่ห้าค่ะ
ยก
เป็นเจ็ดสี่ห้านะคะ
อืม
เห็นบ่เนาะไม่เจ็ด เห็นแต่เจ็ดทั้งเพิ่น
เที่ยแรกมันเจ็ดเนาะเที่ยแรกมันขึ้นเจ็ด
จ้ะ
มันขึ้นเจ็ดตรงนี้นะเที่ย
จ้ะโอ้
ญาติโยมก็จะได้
เป็นเจ็ดดิค่ะ
ต่อจากพระคุณเจ้า ญาติโยมก็ รับประทานอาหารได้เลย หลังจากพระคุณเจ้าพิจารณาแล้ว
เห็นไหลเนี่ยเห็นสี่แหละ
โยม
คนนะคะท่านผู้ชมก็เป็นแค่แนวทางนะคะ คนมาขอมาบวงสรวงอยู่วัดอัมไพวันค่ะ
เที่ยแรกมันขึ้นเจ็ดตัวเดียว
ครับ แต่เห็นมาเป็นตัวที่สองเป็นเด็กสี่นะครับก็เด็กห้านะครับ
เที่ยแรกมันขึ้นเจ็ดอยู่นี่เจ็ดใหม่ๆแล้วมันมันหลุดใหม่
เอาเสียงชัดๆหน่อย
อ๋อ เจ็ดสี่ห้า อ๋อค่ะ เจ็ดสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม แม่เพิ่นมาทำบุญ อยู่วัดอัมไพวันนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ กับพิ กับพิจารณาเอานะคะ
เที่ยแรกมันขึ้นเจ็ดตัวใหญ่นึง
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดตัวใหญ่เลย สี่
จ้ะ
นี่มันมันยัง
เสียงผู้ถูก
อ๋อเอาเบิดบ้างไหม
เออนี่นี่เห็นอยู่นี่นี่สี่นี่หายังยังอยู่นี่ นี่สี่นี่หา
สี่นี่ห้า
พร้อมพร้อมแม่ตะเคียนนี่
ของแม่ตะเคียนนะคะ แม่สำเภา นะคะ แม่สำเภาคนเอามาตามเมืองเมืองเล่าวเนาะค่ะ
เทียนนะครับคุณหนาเป็น
มีความเป็นอยู่
นี่มันยังมาลงสี่สี่หา
ค่ะ
เห็นไหม
เป็นผู้มุ่งประพฤติธรรมวินัย ที่มารวมกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ในขมใจ
วันนี้แม่เกดก็มาทำบุญนะคะทำบุญอยู่ที่วัดอัมไพวันนะคะ
เพื่อจะออกจากการ เวฏกระแสสังสารวัฏถึงแม้ว่ายังคงไปไม่ได้
วันนี้
ชั่วครู่ชั่วขณะ
ปู่เพิ่นสิร่ำบวงสรวงแม่ย่านะคะ
ในการที่จะสม ทุนในคุณงามความดี
พ่อปู่แม่ย่านาคานะคะ
ให้ได้ผลิดอกออกผลเป็นกำลัง
ร่วมทำบุญ
ส่งชีวิตไป
ด้วยกันนะคะ
สู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าหน้าต่อไป
นะคะ
ท่านเหล่านี้จะได้มารวมกันประพฤติธรรมะสมาธิแห่งนี้
คนก็สิหลายๆจักหน่อยนะคะ นะคะ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระศาสดาตรัสไว้ว่า
บริเวณวัด
ขึ้นชื่อว่าโค เมื่อมันมีกำลัง ได้รับการฝึกปรือมาดีแล้ว แม้จะเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำ
สิหลายๆมีหอดโรงทานนะคะท่านผู้ชม
สีขาวสีดำ มันก็สามารถที่จะลากแอกลากไถ
โรงทาน
ไปสู่เป้าหมายสู่ประโยชน์อันพึงปรารถนาได้ ในหมู่มนุษย์ ผู้ได้ฝึกตนดีแล้ว แม้ว่าผู้นั้น จะเป็นกษัตริย์
นะคะ
เป็นพราหมณ์เป็นเพศเป็นสุขเป็นคนร่ำรวยเป็นคนยากจน
นะคะ
เป็นภิกษุภิกษุณี
คนก็สิหลายหลายนะคะท่านผู้ชมหลายหลาย
อุบาสกอุบาสิกา จะเป็นใครก็ตามสาวกสังโฆ
สิงามจักหน่อยนะคะ
นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
นะคะ
บัดนี้ท่านทั้งหลาย
สบายเงินสบายทองแล้วก็แม่สำเภา
ได้พร้อมแล้ว ที่จะได้ทำบุญตักบาตรสังฆทาน
ค่ะ
แก่สาวกสังโฆสงฆ์เหล่านี้
คนก็มาขอโชคขอลาภหลายนะคะ
นับว่าเป็นโชคดี
นะคะ
โอ้เป็นบุญบารมีอันมหาศาลของท่านเช่นเดียวกัน
ขอโชคโลภ
ที่ได้มีโอกาสมาทำบุญทำทานกัน
นะคะ
ท่านสาธุชน วันนี้ ยากนักที่จะมีอีก
ใช่ค่ะ
ยากนักที่เราจะได้พบเห็นเช่นนี้
เห็นตัวใดคะคุณพ่อ
คงอีกไม่กี่วันนักหรอกภาพอันแสนจะประทับใจเหล่านี้
ตัวใดคะ
ก็จะเลือนหายจากไป คงทิ้งไว้แต่รอยจารึก
อ๋อเป็นเก้า
รอยอาลัยคุณงามความดีอันเป็นบรรยากาศอบอุ่นตลบอบอวนฝังไว้ลงไปท่ามกลางใจกลาง
หกก็ได้เก้าก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ
แห่ง ธรรมสถาน
นะคะ
บุญญสถานแห่งนี้นับวันที่จะเลือนหายจบลงไปภายใต้แห่งความทรงจำอารมณ์ในอดีตของท่าน
ตัวใดคะ
เชิญเถิดท่านปลื้มปีติใจ
ท่านผู้ชมก็ว่าเห็นนะคะเป็นเลขเก้าเลขหกก็ได้นะคะ
เป็นสุขใจยิ่งนัก เมื่อได้สร้างคุณงามความดี
แต่ว่าเลขห้านี่
เพียงแต่ท่านได้พบเห็นเท่านั้น
นี่ค่ะ
ท่านก็ชื่นใจ
ห้าก็งามเนาะ
สบายใจเมื่อได้เข้าใกล้ คนดี สบายใจเมื่อได้เห็นคนอื่นทำดี
ห้า
มันช่างผิดกันไกลนะ
นะคะ แม่เกดเห็นแตาหานะจ๊ะ
กับภาพที่เราเห็นคนกำลังทำชั่วเข็นฆ่าตบตีดีโก
ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ
ดุด่าว่ากัน
ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ
แม้เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ยังไม่อยากพบอยากเห็นไม่อยากเข้าใกล้
โชคไผโชคมันเนาะค่ะ
บรรยากาศแห่งความชั่วช้าเหล่านั้น แต่บรรยากาศของความดีมันก็ยังเต็มตุ่มเต็มภาชนะได้แต่วันนี้ภาชนะที่จะรับ
ต่างคน ต่างคนต่างมาขอโชคขอลาภนะคะ
มีจำนวนมาก ถ้าท่านใส่มากๆท่านจะใส่ไม่ครบ
อ่า
ถ้าท่านใส่มากหัวแถวก็จะเต็มก็จะได้ถ่ายออก เชิญเถิดท่านผู้เจริญ
นะคะท่านผู้ชม
จงรู้จักประมาณในการกระทำทุกอย่าง
ประมาณ
ใส่ทีละน้อย
เก้าโมง
แต่มันก็จะมากเองเพราะยังมีอีกหลายท่านที่จะใส่มา
ค่ะ เก้าโมง ยี่สิบห้านาที ปู่เพิ่นก็สิได้เวลารำบวงสรวงแล้วนะคะ
อย่าทำเป็นคำใหญ่ๆก้อนโตๆมันจะเต็มทางหน้าและจะขาดแคลนข้างหลัง พระศาสดาสอนเราให้เป็นสัตบุรุษรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักกาลรู้จักฐานะภาวะเพศของสังคมของ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่เกียรตินะด้วยจ้า
อะไรเห็นว่าทุกคน ความสุขมีด้วยกันอยู่สองแบบ คือความสุขที่อิงตามนี้
สวัสดีจ้า
เรียก